คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึง Bitcoin นะครับที่ตอนนี้ break ห้าหมื่นเจ็ดพัน เรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นเรื่องฮือฮาเพราะว่าได้เป็น all time high ในช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมาเลยนะถือว่าเรื่องใหญ่มากๆนะครับรวมถึงมีเรื่องหมาๆนะครับจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก่อนอื่นนะครับผมขอเริ่มต้นที่ Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นในเรื่องของตอนนี้ Bitcoin hit ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วเนาะถือว่า all time high ในช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมาเลยนะครับน่าสนใจมากๆเนาะที่ตอนนี้ถือว่า break ห้า เดือน high เลยนะครับผมอันนี้เจ๋งดีมากๆนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ Bitcoin ด้วยเนาะทีนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับเป็นในเรื่องของตัว Bitcoin Dominance เนาะหรือว่าข้อมูลที่บ่งบอกเราว่าตอนนี้ Bitcoin Dominance หรือว่าทั้งตลาดเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะหลั่งไหลเข้ามาในตลาด Bitcoin เพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับผมขอปิดหน้าจอผมไปเลยแล้วกันนะครับผมก็บังดีนักนะฮะก็โอเคเราจะสังเกตนะครับผมว่าตรงนี้ตรงนี้หมายความว่า Bitcoin Dominance เนาะหรือว่า Bitcoin เนี่ยได้มาถึงจุดต่ำสุดแล้วเนาะหมายความหมายความว่าสมมติถ้าค่าตรงเนี้ยชาร์ตตรงเนี้ยมันเพิ่มขึ้นไปหมายความว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันจะเติบโตขึ้นหรือว่าเม็ดเงินต่างๆเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาใน Bitcoin ที่สูงขึ้นขณะเดียวกัน altcoin ต่างๆเนี่ยจะราคานิ่งๆทรงๆหรือว่าลดลงนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าถ้าถ้าเหรียญ altcoin ต่างๆมันมันอ่า perform ไม่ค่อยดีนักก็เป็นที่รู้กันว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า Bitcoin Time นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ Bitcoin กำลังชนะทุกๆเหรียญนะหรือว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่เนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามาที่ Bitcoin นะครับถ้าเราดูเหรียญอื่นๆนะถ้าเทียบกับ Bitcoin จะสังเกตว่าตกลงมาทุกเหรียญนะฮะประมาณว่าถือ Bitcoin ยังดีกว่าในช่วงช่วงนี้เนาะหลายคนก็เทขายเอาคอยมาซื้อ Bitcoin ในช่วงช่วงนี้เพราะว่าโอเคแหละเขาอาจจะอาจที่จะมองว่าปลายปี Bitcoin น่าที่จะราคาสูงขึ้นอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาต่อกันเองเนาะแต่ก็อันนี้ให้ดูในเรื่องของตัวสภาพตลาดในณขณะนี้ละกันนะครับว่าตลาดค่อนข้างที่จะเทเงินเข้าไปใน Bitcoin นั่นเองนะครับทีนี้ล่าสุดเรามาดูข้อมูล Price Prediction ของคุณจอร์จ Crypto อาร์ เอส นั่นเองนะครับอ่านะครับที่เขาได้ให้สัมภาษณ์กับทางคริปโตเจฟนั่นเองคุณคนนี้เนาะจอร์จนะครับก็ได้บอกว่า prediction ปลายปีนี้นะครับ หนึ่งแสน นะครับและเวลาที่มันพอไปถึง หนึ่งแสน ปุ๊บเนี่ยตลาด Bitcoin เนี่ยจะ FOMO เนาะหรือว่า FOMO หรือว่ากลัวที่จะตกรถนั่นเองคนก็จะหลั่งไหลเข้ามาในช่วงเวลาที่มันถึง หนึ่งแสน หรือว่าประมาณ Bitcoin ประมาณ สาม ล้านน่ะเราน่าจะได้เห็นข่าว กระหน่ำเลยนะครับแล้วก็คนเนี่ยน่าจะหลั่งไหลเข้ามาเนาะเพราะว่าถ้าถ้าดูดูตอนนี้ Google Trend เนี่ยคนที่ search คำว่า Bitcoin ที่อยู่ใน Google เนี่ยยังนิ่งๆทรงๆอยู่นะฮะมันจะไม่อ่ามันจะไม่ได้เหมือนกับช่วงต้นต้นปีที่ผ่านมาเนาะซึ่งตอนนั้นโอ้โห Bitcoin กันเต็มเลยนะฮะ search ใน Google peak ขึ้นมาอันเนี้ยถือว่าเป็นช่วงที่รายย่อยกำลังมาแล้วเนาะแต่ตอนเนี้ยเรายังไม่ถึงจุดนั้นนะครับอาจที่จะต้องรอให้ Bitcoin ถึง หนึ่งแสน ก่อนแล้ว FOMO หรือว่าคนรายย่อยก็จะเข้ามานั่นเองซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นพอรายย่อยเข้ามาเนี่ยมันก็จะเติบโตสูงนั่นแหละแต่หมายถึงว่าแต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะสูงไปเท่าไหร่นะครับหรือว่ามันจะไปดอยกันที่เท่าไหร่นะในช่วงช่วงนั้นเวลาที่ใน Google คน search คำว่า Bitcoin เยอะๆตอนนั้นต้องระวังตัวเอาไว้ละกันนะครับแต่ไม่มีปัญหาครับช่องนี้ยังไงผมก็จะเอาข้อมูลมาแบ่งปันเพื่อนๆอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเนาะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องหมาหมานั่นเองนะครับผมอย่างเช่นที่ผมตั้งชื่อคลิปวิดีโอนี้ไปเนาะเป็นเรื่องของชิบะนะครับผมว่าล่าสุดนะข้อมูลจากทาง Santiment นะครับได้เอามาให้เราดูเนาะว่าคนที่ทำให้ราคาชิบะตกในช่วงช่วงนี้นะครับอ่าที่มันที่อ่าช่วงที่ผ่านมานะฮะเป็นใครกันบ้างนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมาเลยนะช่วงที่มันตกเนี่ยอันแรกเลยนะอันนี้นะครับเป็นในเรื่องของกระเป๋าเงินหรือว่ารายย่อยที่ถือเหรียญชิบะตั้งแต่หนึ่งล้านเหรียญจนถึงสิบล้านเหรียญหรือว่า small trader dump micro trader นั่นเองนะฮะก็สนุกสนานดีนะฮะที่โอ้โหเอ่อ small trader ซัด micro รายย่อยซัดรายย่อยหนักขึ้นอีกนะครับผมก็ก็เนี่ยอันนี้รอบรอบล่าสุดก็ประมาณสักช่วงวันที่เจ็ดวันที่แปดประมาณช่วงนี้เนาะก็ dump ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ราคาค่อยๆปรับขึ้นมาเนาะก็ทีนี้นั้นเราเราก็จะได้พอเห็นภาพว่ามีใครทำอะไรกับตลาดเหล่านี้กันบ้างนั่นเองนะครับรวมถึงข้อมูลจากทาง Coinbase เนาะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยก็จะสังเกตว่า Coinbase เนี่ยอายุการถือเหรียญชิบะใน Exchange Coinbase เนี่ยมีประมาณสักสิบสามวันหมายถึงว่าคนทั่วไปที่ซื้อชิบะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะถือประมาณสักสองอาทิตย์ก็จะขายแล้วนั่นเองหรือว่าถือระยะที่สั้นมากๆนั่นเองนะครับโอเคทีนี้เรื่องมาหมาถัดไปนะครับผมเป็นเรื่องของ Dogecoin อันนี้ผมคิดว่าเป็นมีมที่น่าน่าจะอยู่ในใจใครหลายๆคนนะครับเป็นในเรื่องของกราฟของ Dogecoin ค่อนข้างที่จะสวยงามเอาประมาณนั้นแล้วกันเนาะทำ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะทะลุแนวต้านตรงนี้หรือเปล่านะครับผมก็ถ้าทะลุก็ น่าจะเบรกแรงเหมือนกันเนาะมันก็น่าที่จะไปเท่าๆกับตัว ตัวตรงนี้นะครับผมมันก็อาจจะอยู่สักสามหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ ผมไม่ได้ไม่ได้เก่งในเรื่องของกราฟอยู่แล้วเนาะแต่ก็นักวิเคราะห์เขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะไปถึงสามนะครับตามตาม pattern สามเหลี่ยมอันนี้นั่นเองนะฮะก็ถ้ามันไปถึงสามได้ก็พันเท่านะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ใช่ financial advisor นะครับคงไม่คงไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่จะมาการันตีว่ามันเป็นแบบนั้นแน่นอนเนาะก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อนั่นเองแต่ถ้ามันเบรกตรงนี้ก็อาจที่จะเบรกจริงเบรกหลอกอันนี้ต้องรอพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเรื่องมาหมาต่อมานะครับเป็นเรื่องของที่เอลซัลวาดอร์นั่นเองนะครับก็ล่าสุดได้เอากำไรจาก Bitcoin นะครับผมของรัฐบาลนะไปสร้างโรงพยาบาลหมานั่นเองหรือว่าโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงนั่นเองเนาะซึ่งกำไรนะครับผมได้มาราวๆสักสี่ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะหรือว่าราวๆสักหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับนี่นี่เลยนะครับผมก็ถือว่าเอาไปทำเรื่องที่ดีแล้วกันเนาะสร้างให้น้องหมานะครับผมนะก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลสัตว์แล้วกัน ดูดีมากๆเลยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบข่าวสารสำหรับวันนี้สำหรับเรื่องหมาหมานะครับก็ยังไงถ้าใครชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ